ว้าฮ่าโอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยผมให้ผมด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะทำการเอ่อหลังจากที่โปรเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อโปรเจกต์ใหญ่นะครับผมเราได้ทำการจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บนยันมานะครับผมนะ นี่ มันต้องพูดคนนี้ นะครับหลังจากที่โปรเจกต์ใหญ่เราจบไปเรียบร้อยครับบ่อบึงโคกหนองนาครับ ก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมรวมทุน ระดมสร้าง อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับผม โดยจ้างบริษัทเราเองครับทุกคนครับนี่ เพราะฉะนั้นนะครับผม เอาพื้นที่ที่เราจะทำอ่างเก็บน้ำนี่ก็อยู่ไม่ไกลเลยครับนั่นก็คือตรงนี้เลยครับนะ อ่างเก็บน้ำแล้วก็เอามาเป็นถนนตรงเส้นนี้นะครับนะก็ บริษัทเรารับเองนะครับทุกคนครับโอ้โห ตบมือเลยครับผมรออะไรครับโอ้โห แน่นอนครับนะ ก็เขาไว้วางใจฝีมือเราเองนะครับนะเรามีเรามีแมคโครเยอะมากนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวผมไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะบอกลูกน้องประชุมกับลูกน้องด้วยนะครับแล้วกันนะครับผม โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราเดินไปเลยครับผม ปึ๊บโอเคมันใกล้ๆเองนะทุกคนนะย้ายย้ายไปไกลครับเออย้ายใกล้ๆคือแบบชิวอะชิวจัดอะ ชิวๆอะไรเงี้ยเออทำไมเสียงเกมมันดังจังวะ เอาลงอีกดิเจ็ดสิบอ่า กด save เลยนะโอเค อ๋อมันต้องกด save ด้วยถ้าไม่กด save มันก็ไม่ลงโอเค ก็แบบว่าพื้นที่มันมันไม่ค่อยไกลอะไรเงี้ยเออ นี่ครับผมก็โปรเจกต์ใหญ่จัดเลยนะทุกคนนะน่าจะหลายล้านอ่ะโปรเจกต์เนี้ย ก็เรามีแคทเยอะหลายคันอยู่เดี๋ยวเอามาเพิ่มน่าจะสักสิบกว่าคันได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวการนี้งานใหญ่จริงครับใหญ่มากๆเลยครับเดี๋ยวเราต้องเคลียร์รถออกให้หมดนะเนี่ย เออเราต้องเคลียร์รถออกให้หมดว่ะทุกคน เอา เราต้องขายรถคันนี้ทิ้งปะเออเดี๋ยวผมเคลียร์รถออกก่อน อ๋อเดี๋ยวเราจะขายรถทิ้งนะครับนะมาที่รูปบ้านแล้วก็ เอาพวกเอ่อ ขายดีปะผมก็อยากขายเนาะเอารถไถคันนี้คันไถคันเล็กออกไปไหม ไหนอะมันอยู่ไหนอะนี่ไง ขายออกไปเลยไปแล้วก็เป็นพวกอันนี้ก็ขายไปเลยก็ได้มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ อ๋ออันนี้เครื่องตัดหญ้าก็ขายไปเลยก็ได้ปะ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมขายต่อกันที่หลังเองแล้วกันเนาะแต่จริงผมก็อยากขายเลยแต่มันมันหายากไปหน่อยโอเคเดี๋ยวผมขายแป๊บนึงก็ได้เอา นี่แหละครับก็คืองานที่เราจะทำนะผมก็คือเอาดินมาเทตรงถนนเส้นนี้นะครับ เทถนนเส้นนี้ยาวปลื้ดไปนู่นเลยเดี๋ยวผมจะเอารถไถมาไถก่อนนะครับ ก็ เอารถเกรเดอร์มาเกรดก่อนนะครับปื๊ดยาวไปนู่นเลยเอาดินมาถมขึ้นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับขนาดใหญ่เลยนะคุณย้ำว่าขนาดใหญ่เลยนะครับก็คือทุกคนเห็นพื้นที่เวิ้งเนี่ย มันจะเป็นสระเป็นอ่างทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นเวิ้งตรงเนี้ย ก็จะเป็นอ่างทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย อ่างทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่างทั้งหมดเลยเนี่ยอ่างหมดเลยเนี่ยปื๊ดยาวมาเนี่ยอ่างทั้งหมดเลยนะครับ คือ มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับทุกคน <laughs> ที่จะทำในเกมนะ นะครับมันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับที่จะทำในเกมครับเพราะว่า มันไม่ใช่งานลอกนะทุกคนอย่าลืมว่ามันมันไม่ใช่งานลอกนะครับ มันคือเขาเรียกว่าอะไรมันคืองาน งานเปิดบ่อครับทุกคนครับงานใหญ่ครับ มันคืองานใหญ่จัดๆเลยครับผม ถ้าแบบไม่ไม่ฝีมือก็แบบมันรับไม่ได้จริงๆอ่ะก็แบบก็ฝีมือหน่อยละกันเนาะก็โทษโทษทีละกันก็แบบมีฝีมือเขาก็มาจ้างอะไรเงี้ยเออ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมไปเริ่มน่าจะไปเริ่มมาตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยนะครับ คือแบบ โหงานใหญ่จริงครับ มาเดี๋ยวเท่าแก่เริ่มเองนะครับผมนะ <laughs> งานใหญ่จัดเลยแต่ถามว่าผมจะขุดขุดตลอดไหมมันก็ไม่ได้ครับมันต้องใช้เครื่องมือช่วยอยู่แล้วนะทุกคน พอเป็นอ่างเก็บน้ำเลยครับ มาดิ มาดิ มาดิมีแมคโครกลัวอะไรครับนะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับ อ่าจะใหญ่ขนาดไหนก็ไม่กลัวครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะขุดได้หรือเปล่านะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเริ่มปื๊ดยิงยาวไปนู่นเลยครับ เดี๋ยวมันต้องเปิดไอ้นี่ก่อนเปิดไปเขาเรียกว่าเปิดเปิดเป็นเบิร์มก่อนอ่ะเออ เปิดเป็นเบิร์มก่อนแล้วกันนะซึ่งคันนี้มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อแค่คันนี้มันก็ตักได้น้อยซะเหลือเกินเนาะ นี่เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นสระใหญ่เลยเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเอาดินไปทำถนนตรงนู้นด้วยนะครับผม โอ้โหนึกสภาพเลยมันเป็นเวิ้งแบบเวิ้งใหญ่ๆอ่ะทุกคนผมคิดว่าน่าจะมีน้ำออกเลยนะ มาดูว่างานนี้จะกี่วันกี่เดือนกี่คลิปกี่ stream นะครับผม หรือว่าจะวันเดียวแล้วก็หายไปเลยครับผม โอเค ไม่แน่ใจนะว่าจะวันเดียวแล้วหายไปเลยเปล่า เอาเริ่มจากตรงนี้เราก็ตักไปเลย มา เริ่มเลยนะกันนะทุกคนนะ บุกกีแรกนะครับเปิดฉาก นี่บุกเปิดฉากเลยครับผม ตามจริงมันต้องเส้นไหว้ก่อนนะเนี่ย คือนี่เส้นไหว้เส้นไหว้นะครับผม อุ้ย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 ลงแล้ว ตามจริงต้องเส้นไหว้ใช่ปะ อุ้ย นี่ตามจริงต้องเส้นไหว้ใช่ปะ นี่เส้นไหว้เส้นไหว้ตึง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  หรือว่าผมเอามาชิดเกินไปวะชิดหมู่บ้านเขาเกินไปปะเนี่ย มันชิดน่าจะชิดเกินไปเนาะเดี๋ยวขยับเข้าไปอีกสักนิดนึง <laughs> โอเคต้องเส้นไหว้ก่อนนะครับผมนะอาจจะลีลานิดนึงนะครับ ของจริงนี่ต้องวัดพื้นที่ปักไม้อะไรนะครับนะของเราไม่ต้องครับผมลุยเลยครับผม จิ้มสดเลยครับจิ้มไปเลยครับ จิ้มสดไปเลยครับของเราอ่ะเออไม่ต้องมีมงมีไม้หรอก ไปครับลุยกันครับ ลุยกันเลยครับนะบุ้งกีแรกของ ของบ่อนี้ครับนี่มาแล้วเทไปเลย บุ้งกีแรกของบ่อนี้มาแล้วครับมาแล้วครับบุ้งกีที่สองมาแล้วครับ ตามจริงต้องแคทนิวโลโก้นะมันถึงจะเร็วดี ว่าปะคนดู มันต้องเอาแคทนิวโลโก้เนาะคนดูเนาะ มันถึงจะแบบมันตักได้เยอะไงแคทตัวนั้นอ่ะ ไอตัวนั้นอ่ะตัวนั้นตัวนั้นมันเด็ดไงเออมันเด็ดอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไร โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้าซะเหลือเกิน
มาครับทุกคนครับก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับใหญ่พอสมควรเลย งานตัวนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะทยอยเอาแมคโครมาตอนนี้คือเปิดอันนี้ก่อนเปิดเขาเรียกว่าเปิด เปิดหน้าดินน่ะนะครับผมมันต้องเปิดหน้าดินก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็ค่อยลงไปชั้นล่างนะครับเปิดหน้าดินเอาทำปั้นเป็นคูอะปั้นเป็นคันน่ะ ใส่ใหญ่เขาทำแบบนี้แหละ เปิดหน้าดินทำเป็นคันนะครับ ปึ๊บนี่มีทั้งโกเบ โกเบเอ่อ แคทใช่ปะผมว่าสูไม่มีครับผมซานี่ก็ยังไม่มีนะครับ โอเคเป็นบ่อใหญ่เลยแหละคือแบบนี้คือแบบผมทำเละมากเลยทุกคน เออ นี่ครับบุกี้แรก คือถามว่ามันใจนี่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาแคทนิวโลโก้ไปฝั่งนู้น อ่ามันจ้าซะเกินเลยครับผม นี่ครับมันต้องมีฝีมือนะคนถึงจะทำได้แล้วก็มีความร่วมมือกันด้วยนะมีความแบบสามัคคีช่วยกันคิดนะ ไม่ใช่ว่าคิดคิดคนเดียวนะ เออช่วยกันคิดนะครับแต่คนขับแมคโครนี่จะคิดแบบคิดเยอะนิดนึงอ่ะเพราะว่าจะต้องไปยังไงยังไงอ่ะแต่ว่ารถดำนี่เขาแบบวิ่งอย่างเดียวไง เดี๋ยวรถดำแบบได้เฮกันแน่นอนครับ อ่ารถดำกันแบบเยอะกระจายแน่นอนครับผม อ่า แล้วครัวเราขุดสระไอ้นั้นมันมันแบบมันสระแบบสระเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรไง มันแบบมันเล็กเกินไปครับผมเดี๋ยวเจอนี่บ่อบึงครับเอ้ยไม่ใช่อ่างเก็บน้ำครับผม นี่เลยเดี๋ยวเจออ่างเก็บน้ำเลยลูกพี่ วันนี้เอาแคทเน็กเจนมาด้วยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเจออ่างเก็บน้ำเลยครับลูกพี่ครับ ต้องเปิดหน้าดินก่อนแล้วกันนะครับผม เปิดหน้าดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเนี่ยถ้าของจริงนะเขาทำแบบเนี้ยสี่ห้าวันนะช่วยกันนะเปิดหน้าดินนะครับ สี่ห้าวันแหละเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วค่อยลงชั้นสองนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นชั้นแรกนะทุกคนเป็นชั้นหน้าดินนะเปิดหน้าดินไว้ ตามจริงเขาจะเอาหน้าดินเป็นสต็อกก่อนใช่ปะใครรู้เรื่องแบบเรื่องมีเรื่องรถดำอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยก็ได้ตามจริงเขาต้องเอาหน้าดินไปสต็อกไว้ก่อนใช่ปะ แล้วก็ค่อยเอาหน้าดินมาปกมาโปะทีหลังตอนเสร็จอะใช่ปะ ใช่ปะผมพูดถูกปะผมคิดถูกปะหรือว่าเขาเปิดกองไว้อย่างนี้เลย เอาหน้าดินแบบปิดหน้าอะไรเงี้ยเออ ว่าหน้าดินมันจะอยู่ข้างบนไงแบบเวลาปลูกอะไรปลูกต้นไม้ปลูกอะไรมันจะขึ้นง่ายนะครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็เปิดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวค่อยทำใน stream ผมก็จะทำใน stream ไปเรื่อยๆครับ นะถามว่าโอ้โหถ้าแบบใช้รถขุด ตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ครับมันต้องใช้เครื่องมือช่วยอยู่แล้วครับ โอ้ยสุดยอดไปเลย แหมรถเร็วๆอย่างงี้ครับผม รถเร็วๆอย่างงี้เออเฮ้ยรถเร็วๆอย่างงี้ สุดยอดไปเลยครับผม โอเค จวดครับผม เนี่ยรถจริงก็ไปเรื่อยๆครับผมนะขับทั้งวันนะทุกคน ตักอยู่เงี้ยคือเราเปิดหน้าดินไว้ก่อนไม่ต้องเอาสวยเราเปิดไปเลยเพราะว่ามันจะถมดินขึ้นอยู่แล้วไม่ต้องเอาสวยครับ อ่าปื้ปึ้ง ถ้าเอาสวยนี่ไม่น่าจะได้อะดูทรงแล้ว แป๊บนี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้บอกแล้วฮะ แม่เอาสักสิบห้านาทีแล้วกันเนาะคลิปนี้เนาะ โอเคครับผมก็ไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนครับนะเออช่วงนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้เห็นมือการขับนี่หว่า เออขออภัยด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวกลับมาถ่ายให้แล้วกันนะผม นู่นนะยิงยาวไปนู่นเลยอ่ะ เนี่ยเราก็ถอยมาเรื่อยๆนี่ไง ถอยมาเรื่อยๆงีดงีด ถ้าเป็นตัว แคทนิวโลโก้มันจะเร็วกว่านี้ จะบุกกี้ใหญ่ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ ชูโอเค ตักดินครับตักดินครับตักดินเลยครับ นี่ครับลอกหน้าดินครับลอกหน้าดิน ลอกหน้าดินครับลอกหน้าดิน ลอกหน้าดินครับลอกหน้าดินนะครับผม เนี่ยอยู่เงี้ยทั้งวันล่ะก็ดู คนขับแมคโครเขาแบบมีความอดทนอ่ะนี่ก็อยู่แบบเดิมนะบังคับแบบเดิมอ่ะไม่มีอะไรอ่ะ ทั้งวันน่ะ เนี่ยบังคับอยู่แต่แบบเดิมๆเนี่ย เนี่ยหน้าหน้าหน้าต่างเดิมๆเนี่ย <laughs> มุมมองเดิมๆเนี่ยก็ดู เนี่ยคือแบบหลายๆคนเขาก็ชอบรถดำไงเพราะว่ารถดำมันได้ออกออกพื้นที่ไงแต่แมคโครมันอยู่อย่างงี้เลยครับอยู่งี้เลยนะ เออแต่ว่าผมก็ชอบไง เออเนี่ยอยู่เงี้ยแมคโครอ่ะปั๊บ อยู่งี้เลยครับผม เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้งไปเลยครับเนี่ยเป็นเวิ้งไปเลยนะทุกคนนะเนี่ยเป็นเวิ้งเป็นปูดไปนู่นเลยครับนะแต่แขนผมแค่นี้ครับผม แขนผมถึงแค่นี้นะครับ เออ ปึ๊บ ถ้ารถเร็วๆจะดีมากครับผม โอ้ยหลายบุงกีหลายคิวมากนะครับเนี่ยตามจริงเขาต้องจ้างแบบหลายบริษัทมากเลยนะเขาไม่ได้จ้างบริษัทเดียวนะ ตามจริงเขาสองสามบริษัทนู่นแหละ ทำช่วยกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมปิดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวขออนุญาตจอดไปกินกาแฟก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวต้องประชุมลูกน้องอีกนะผมนะ ก็เป็นงานใหญ่บางคนนะครับนี่ก็ขุดลงไปลึกๆลึกจัดเลยนะนู่นน่ะเป็นเวิร์กนะลึกจัดเลยคนดูเนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงนี้เฉยๆนะครับอันนี้เป็น อี พี แรกนะวันที่เท่าไหร่วะ อ่านี่ผมถ่ายวันที่สามสิบเอ็ดนะครับนะเป็น อี พี แรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต้นเดือนนี้ เออเดือนสิ้นเดือนพอดีเปิดบ่อสิ้นเดือนพอดีมา เดี๋ยวเราดูกันนะว่าจะเป็นยังไงครับอู้เปิดยาวไปนู่นเลยครับเปิดหน้าดินโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม